นี่เราก็ค่อย
นี่ครับ เมื่อเด็กๆทานพิซซ่าที่ตัวเองทำเอง ปรากฏว่าหนึ่งกล่องทานหมดเลยครับ โอ้โห ดูเจไดครับ อื้อหือ เจไดก็ อื้อหือ เป็นไงครับ จ๊ะจ๋า โอ้โห ไม่ยอมแพ้กันเลยครับ คราวนี้นะครับ จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นสักทีครับ <laughs> จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นสักทีครับ นี่ อร่อยใช่ไหม พิซซ่าที่ทำเองนะลูกเนาะ นี่ คราวหน้าบอกแม่ดีลูก ว่าจ๊ะจ๋าอยากทำทานพิซซ่าทำเองให้แม่ขับรถพามา
โอ้โหไม่ใกล้ไม่ใกล้แล้ว
แม่กินกับพิซซ่าอย่างเดียว เอาสักสี่กล่อง
สี่กล่องเลยเหรอใจคอ
สี่กล่องเลย
ซื้อกินดีกว่าลูกสี่กล่องกันลูก
อืม
สี่กล่องซื้อกินดีกว่า
กลับไปฝากคุณยายด้วยไง ฝากคุณยายด้วยนี่จ๊ะจ๋าทำเอง เดี๋ยวดูเจไดทำท่า อื้อหือ
ได้ไหมเจได
พอแล้วมั้งลูก พอแล้วมั้ง
ยังไม่ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเจไดเลย
ให้อย่างมีสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
อันนี้คือกินแค่กล่องเดียวใช่ไหมหรือว่ากล่องที่สองแล้ว
กล่องที่สองนี่เก็บไว้ก่อน
กินอาหารเย็นเป็นอย่างนี้เหรอ
แม
ใจคอ่คุณจะเป็นลูกฝรั่ง ถ้าถ้าอย่างนั้นไปอ่าว
โห
เอาสับปะรดมาได้ไงเนี่ย
มะนาวนะ จะได้ดู
เดี๋ยวนะสับปะรดมาได้
เพราะมันน่าจะต้อง
ก็ดี
ไง
โอเคทิ้งไว้ลูกทิ้ง
จอง
เราดูห้องข้างล่างจะดีไหม
รอทิ้ง จะได้ไม่เสียงดัง
ที่เออ แล้วก็กระโดด
ลงมาเจอปูเลย
เออ ใช่ใช่
ราคาต่างกัน
ต่างกันนิดหน่อยห้าร้อยมั้ง
อืม เอาไปเถอะ
อ๋อ
เด็กๆจะได้แบบบางทีเช้ากระโดดได้อืม
เสียงดังได้
อะไรได้ ไม่ตึกตักตึงตัง
มันรู้สึกมันจะไม่มีห้องที่ทะลุกันนะดาวห้องแค่ติดกันก็พอ
คุยกันก็พอไม่ต้องคอนเน็กหรอก
เออติดกัน
ดูทำท่าสิ โอ้โห อร่อยมาก อือหือ
พอแล้วมั้งกินข้าวไม่ลง
อื
อืม
ม
ก็ยังไงจะไม่กินเหรอ
กับมือเลย
โอ้ แข่งกันกินกับเจได อื้อหือ
ฟูจิฟูจินี่หน้าฝนหมดไปยังฟูจิหมดหน้าฝนยังนะ
น่าจะหมดแล้วล่ะมีนิดๆ
หมดแล้วนะ
น่าจะหมด
หน่อยๆ
คิดเหรอว่า
ฝนยังไม่น่ากลัวเท่าโควิด
เออ
ไม่ใช่โควิด
แทนที่ปีนี้จะได้เที่ยวเนาะ
ไม่ใช่โควิดแล้วเป็นไรหรอ
โคโรนา
โบโลนา
โคโรนาไม่ใช่นะมัน
ไม่ใช่โคโรนา
โคโรนา โคโรนามันของกินนะลูก
ไอ้ผมเรียกชื่ออย่างนี้กัน
แต่แต่เล่นมุกใช่ไหม
นี่ครับ โอ้โห นี่คือวิดีโอถ่ายทำการ eating <laughs> เอาพิซซ่า ของจ้าจ๋ากับเจได นี่
อืม
เจ๊จ๋า ยี่สิบสี่ กิโลครับ แต่เจได สี่สิบเอ็ด กิโลครับ นำไปแล้วครับ นำไปแล้วครับอืม
อ่าข้ามมา
อ่า ข้าวผัดปูมาแล้ว เจ๊จ๋าจะทานไหวไหมนี่ลูก ไหวเนาะ หนูสบายอยู่แล้ว
ไหว
เย่
ไม่รู้ว่าหนูทานไหว
นี่
อืม
เก่งมากเลยลูก
ไหวไหมลูก
ไม่รู้
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โห เยอะมากเลยดูสิโอ้โห
เออ
กินไม่ไหว
กินไม่ไหวแล้ว
พอแล้วพิซซ่าพอแล้วพิซซ่าพอแล้ว
ไม่อยากจะกินต่อ
ไม่น่ากิน
กินต่อ อื้อหือ เด็กๆใช้เวลาทานพิซซ่ากัน หนึ่งกล่อง ห้านาทีได้ไหมเนี่ย เพราะตอนนี้สามนาทีกว่าไปแล้วครับ เจ๊จ๋าจะหมดแล้วครับ
อะไรเนี่ย
ขออีกถ้วยได้ไหมคะ นี่จะได้อิ่มแล้วเนาะพอละ จะได้เหลือ
นี่สัง หาร
the last one the last one อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ขอมีกินนะ
มะเขือมะเขือเทศสับปะรดมันส่วนน้อยกันนะ
อื ม
ใส่น้อยใส่มาในชีสื
อ ม เจ๊จ๋าไหวไหมลูก เจ๊จ๋าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทานข้าว
อืมก็อย่าบอกไม่รอด
อืมเก็บไว้ทานข้าวก็ได้ลูก
พอแล้วลูก
โอเค
เปลือกออกไป
นี่หักเลยครับ รู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกินนะเจได กินพิซซ่ากับดูไอ้ต่อ ดูพี่ต่อ
ไม่ค่อยได้พาออกไปไหนไงตั้งแต่ช่วงเนี้ย
โอ้โห แป้งเต็มเลย อื้อหือ
มีไปเดินห้างบ้างนิดหน่อย
เดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆครับ นี่คือหน้าของคน
วันนั้นมันป่าหมดเรื่องนั้นนะ
นี่ครับ นี่ครับเขาทำท่าอย่างนี้นะครับ นี่ก็หน้าของ อื้อหือ
กินเสร็จแล้วพิซซ่า
อื้อหือ ติดแล้วพิซซ่าพอแค่นี้ก่อนเนาะโอเค
กินเหลือแต่แป้งใช่ไหม
พอละ พอละเจ๊จ๋าบอกพอละ จะได้พอแล้วนะลูกเนาะ
เดี๋ยวยังสังหารต่อ
โอเค บ๊ายบายก่อน
ปากดูปาก
ตุ่ม
ปากเลอะหมดแล้ว